สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ นานมากนะคะ เป็นเดือนเลยที่ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ที่หน้า Facebook ของตัวเองหรือหน้าเพจตัวเองนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ มีเพื่อนๆนะคะ ทักไปข้อความส่วนตัวบ้างนะคะ ทักมาทาง LINE บ้างนะคะ ด้วยความห่วงใยและคิดถึงเนาะ ทักมาสอบถามทำไมเดี๋ยวนี้เงียบไปเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ ขอบคุณทุกความคิดถึงนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็ ด้วยวิกฤตโควิดนะคะ แล้วมันก็เหมือนฟ้าผ่าลงกลางบ้านตัวเองนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลาในการ ดูแลลูกรวมถึงเก็บตัวด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ช่วง1เดือนที่ผ่านมานะคะ ไม่ได้ออกมาไลฟ์กับทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้เข้าสู่สภาวะที่เป็นปกติแล้วเนาะ ก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาด้วยข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกคนอีกเหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะคะ ใครที่เข้าดูเข้าชมฝนตอนนี้นะคะ ชมสดตอนนี้ช่วยคอมเมนต์นะคะ เพื่อทดสอบให้ฝนหน่อยนะคะ ว่าเสียงฝนชัดเจนไหม หรือว่าการคอมเมนต์ของคุณเป็นปกติไหมนะคะนะคะ ช่วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์อีกเหมือนเช่นเคยนะคะ เนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ มีเพื่อนๆหลายคนเลย ทักมาสอบถามข้อมูลนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า เซฟเงินในกระเป๋าตัวเองให้มากที่สุดนะคะ วันนี้ฝนก็มาพูดคุยหรือแนะนำนะคะ วิธีและช่องทางอีกหนึ่งช่องทางที่ให้คุณได้ซื้อประกันภัยรถยนต์แบบเดิมแต่ว่าเป็นการแบบผ่อนจ่ายนะคะ ใครหลายคนใช้วิธีนี้นะคะ จากทุกปีซื้อประกันภัยรถยนต์แบบเงินสดเนาะ ปีนี้ก็อาจจะเลี่ยงมาซื้อแบบผ่อนก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าประกันภัยนะคะ มีทั้งแบบสดและแบบผ่อนเนาะ ฝนเองนะคะก็ทำแบบผ่อนเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยววันนี้อธิบายให้ฟังนะคะว่าเฮ้ยเงินผ่อนมันทำได้ไหม ไม่มีบัตรเครดิตสามารถผ่อนเงินสดได้ไหม และความคุ้มครองมันเป็นแบบไหน ถ้าเราจะผ่อน ดีไหมคะนะคะ เพราะฉะนั้นใครเข้ามารับชมนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายฝนได้เลยนะคะ วันนี้มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่ทักมาสอบถามปรึกษาประกันภัยรถยนต์กับฝนอีกเหมือนเดิมเลยอ่ะ คือทุกคนน่ารักมาก แล้วก็ ไม่เคยลืมฝนเลย ถ้าคุณมีคำถามมีข้อมูลมีเขาเรียกว่าจะซื้ออยากปรึกษาคุณคิดถึงฝนอะเป็นสิ่งที่ฝนแบบ ประทับใจที่สุดแล้วก็ภูมิใจที่สุดนะคะ ที่เพื่อนๆนะคะ คิดถึงประกันภัยรถยนต์และคิดถึงฝนอะ <laughs> นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เนื่องจากว่าหลายคนนะคะ เจอปัญหาเรื่อง เบี้ยประกันภัยรถยนต์ปีนี้ปรับขึ้นด้วยนะคะ ก็มีหลายสาเหตุนะคะ มีหลายสาเหตุ บางบริษัทปรับขึ้นอยู่แล้ว บางเคสก็คือมีเคลมนะคะ เบี้ยปีต่อก็เลยปรับขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์สามารถที่จะทักมาสอบถามฝนได้นะคะ ทั้งช่องทาง inbox และช่องทาง Line นะคะ คุณสามารถถามฝนได้ ฝนยินดีให้คำแนะนำถึงแม้คุณไม่ใช่ลูกค้าฝนก็ตาม โอเคไหมนะคะ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับ เศรษฐกิจแบบนี้เนาะต้องพูดว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เจอผลกระทบวิกฤตโควิดกันแบบทุกบ้านจริง ๆนะคะ ทุกคนก็อยากจะ save ในเรื่องของเงินสดนะคะ ก็อยากจะซื้อประกันภัยรถยนต์ของตัวเองนี่แหละ แต่ว่าก็อยากจะแบบ ผ่อนจ่ายได้ไหม ถามว่าได้นะคะ ถามว่าได้ เอ้ยไม่ใช่ถามว่าได้ตอบว่าได้ <laughs> ตอบว่าได้นะคะ เพียงแต่ว่าการผ่อนของแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน บางที่บางบริษัทนะคะ ที่ฝนได้พูดคุยกับลูกค้านะคะ ก็คือเขาจะให้ผ่อนก่อนที่ประกันเดิมเราจะหมด แล้วเกิดความคุ้มครอง ต่อเมื่อผ่อนเสร็จ แต่โบรกฝนนะคะโบรกเกอร์ที่ฝนทำนะคะ ซึ่งมีบริษัทให้คุณเลือกนะ30 กว่าบริษัทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิริยะคุ้มภัยอาคเนย์สินมั่นคงอาริอันเมืองไทย ทุกอย่างอะอยู่ในโบรกเกอร์ของฝนทั้งหมดนะคะ ซึ่งการผ่อนในบริษัทของฝนคือ คุณผ่อนได้เลย สมมุติว่า เดือนนี้ประกันรถคุณจะหมด คุณสามารถผ่อนเดือนนี้ได้เลยก่อนที่ประกันรถคุณจะหมดอะค่ะ คุณสามารถผ่อนได้เลย แต่ไม่ได้ผ่อนล่วงหน้าแบบ 3-4 เดือนเหมือนบริษัทอื่นนึกออกไหมคือจะหมดเดือนนี้คุณสามารถผ่อนเดือนนี้ได้เลย และเมื่อคุณจ่ายเงินผ่อนงวดแรกปุ๊บ ความคุ้มครองเกิดขึ้นทันทีนะคะ อันนี้คือ ความคุ้มครองที่เกิดขึ้นในโบรกเกอร์ของฝนที่ฝนทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องผ่อนล่วงหน้า 6 เดือนก่อนที่ประกันจะหมด คุณสามารถผ่อนในวันหรือเดือนที่ประกันคุณจะหมดนั้นได้เลย จ่ายงวดแรกปุ๊บมีความคุ้มครองทันที บางคนถามคำถามนี้หรือมีคำถามในใจว่า แล้วถ้ายังผ่อนไม่หมดแต่เกิดอุบัติเหตุล่ะ ความคุ้มครองจะคุ้มครองไหมโบรกเกอร์ของฝนนะคะ คุ้มครองให้ ซึ่งโบรกเกอร์สำรองเงินในการเคลมให้กับคุณด้วยนะคะ บางบริษัท จะมีเงื่อนไขว่าถ้ายังผ่อนไม่หมดแต่เกิดชนนะคะ ก็จะต้องมีการจ่ายเขาเรียกว่าจ่ายค่างวดให้เสร็จก่อน หรือมาโปะให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะเคลม แต่บริษัทฝนนะคะโบรกเกอร์ที่ฝนทำคือคุณผ่อนไปยังไม่เสร็จงวดสุดท้าย แต่คุณมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น อันนี้บริษัทเราคุ้มครองเต็ม 100% ตามวงเงินที่คุณซื้อประกันรถยนต์นั้นเลย นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ฝน ใจสิ่งที่ฝนทำงานอยู่ทุกวันและฝนประทับใจนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะผ่อน และเกิดความคุ้มครองขึ้นทันทีในงวดแรกที่เราผ่อน เสร็จแล้วเราผ่อนยังไม่จบเกิดอุบัติเหตุ เราก็มีความคุ้มครอง 100% อันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในโบรกเกอร์ของฝนนะคะ คุณสามารถสอบถามฝนได้นะ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจสิ่งที่ฝนพูดหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมไปจากนี้นะคะนะคะ ส่วนการผ่อนนั้นยากไหม โบรกเกอร์ฝนนะคะชื่อศรีกรุงโบรกเกอร์นะมีผ่อนทั้งแบบผ่านบัตรเครดิตและผ่อนแบบเงินสดบางคนไม่มีบัตรเครดิตสามารถทำเป็นสัญญาเงินผ่อนและผ่อนเงินสดได้เป็นงวดๆเช่นกัน ซึ่งการผ่อนเงินสดก็คือเราจะมีเขาเรียกว่าหนังสือสัญญานะคะประมาณ3แผ่นให้คุณเซ็นซึ่ง มีเจ้าหน้าที่ทำให้เรียบร้อยนะคะเซ็นแล้วจัดส่ง ตัวสัญญาให้กับเจ้าหน้าที่เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับสัญญาถึงมือ เงินงวดแรกนะคะซึ่งพอคุณโอนงวดแรกไปปุ๊บเขาจะทำความคุ้มครองให้คุณเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราโอนเงินงวดแรกแล้วนะคะการจัดส่งกรมธรรม์จะยังไม่เกิดขึ้นนะคะเขาจะส่งกรมธรรม์ตัวจริงให้เรานะคะงวดสุดท้ายที่เราผ่อนเสร็จ แต่ถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะมีความคุ้มครองในรถเราไหมมีค่ะโดยที่บริษัทนะคะจะส่งเป็นหนังสือแบบนี้มาให้และในหนังสือที่จัดส่งมาให้นะคะจะเป็น ตัวกรมธรรม์แบบสำเนาค่ะ ตัวกรมธรรม์แบบสำเนาแบบนี้มาให้เราเราสามารถติดรถไว้ได้นะคะเวลาเกิดเหตุนะคะก็จะมีเลขกรมธรรม์ซึ่งเจ้าที่ survey เขาจะดูเองและเขาจะเช็คเราเองว่าเราซื้อประกันไว้จริงหรือไม่จริงนะคะจะมีตัวสำเนาแบบนี้จัดส่งมาให้ที่บ้านส่วนตัวจริงจะส่งให้งวดสุดท้ายที่ผ่อนเสร็จถามว่าสำเนาใช้ได้เหมือนตัวจริงไหมเหมือนทุกประการนะคะเสร็จแล้วมีตัวไหนอีกที่ส่งมาให้เรานะคะก็คือตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็น ใบแจ้งการชำระหนี้เป็นงวดที่เราผ่อนกับเขานะคะซึ่งเขาก็จะมี เขาเรียกว่าเลขที่บัญชีนะคะเราสามารถโอนเงินได้นะคะการชำระเงินคือโอนเงินตามบัญชีธนาคารตรงนี้ได้นะคะเสร็จแล้วก็สามารถสแกนตรงนี้แล้วแจ้งว่าเราโอนเงินงวดนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการแจ้งชำระเงินหรือคุณโอนเงินเสร็จแล้วคุณจะส่งสลิปให้กับตัวแทนอย่างเช่นซื้อกับฝนส่งสลิปให้กับฝนบอกว่างวดนี้จ่ายแล้วนะฝนก็จะดำเนินการให้นะคะเป็นแบบนี้นะคะ ใบแจ้งชำระเงินตรงนี้เขาให้มาใบเดียว คือให้มาในงวดแรกก็จะจัดส่งให้เรามาในงวดแรกที่เราผ่อน ถามว่าแล้วงวด2งวด3ล่ะชำระยังไงก็ใช้ใบนี้ล่ะค่ะในการชำระโดยเขาจะระบุมานะคะว่าเนี่ยอันนี้คือผ่อน3งวดนะคะงวดที่2เป็นเงินเท่าไหร่นะคะงวดที่3เป็นเงินเท่าไหร่เราก็ดูข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วเราก็โอนเงินแล้วก็สแกนส่งหรือ ส่งกับตัวแทนก็ได้นะคะที่เราซื้องานอยู่นะคะเพียงแค่นี้แหละค่ะขั้นตอนในการซื้อประกันภัยแบบเงินผ่อนและขั้นตอนในการชำระเงินนะคะซึ่ง ทุกอย่างไม่ได้ยากเลยนะคะถ้าคุณซื้อกับฝนคือคุณมีฝนเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้วไม่ว่าติดขัดขั้นตอนไหนคือคุณมีฝนเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้วนึกออกไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากบอกว่าเศรษฐกิจแบบนี้คุณก็สามารถที่จะซื้อประกันรถยนต์ของคุณได้เหมือนเดิมทุกๆปีเพียงแต่เปลี่ยนช่องทางมาซื้อแบบผ่อนนะคะซึ่งผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนได้ในโบรกเกอร์ของฝนนะคะโอเคนะคะมาให้ข้อมูลกับทุกคนนะคะก่อนไปทำงานแบบนี้หวังว่าข้อมูลที่ให้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะอ๋ออยากบอกว่าเงิน การซื้อเงินผ่อนเนี่ยนะคะสามารถซื้อได้ทั้งแบบชั้น 1 ชั้น 2 บวกนะคะ ชั้น 3 บวก ส่วนแต่ละงวดที่ผ่อนเนี่ยจำนวนงวดที่ผ่อนเนี่ยจะแล้วแต่นะคะ อย่างชั้น 1 อาจจะผ่อนสูงสุดได้ 6 งวดนะคะ ชั้น 2 บวก 3 บวกก็อาจจะลดหลั่นกันลงมา เนื่องจากว่าเบี้ยประกันมันไม่แพงมาก พอจับหารแต่ละงวดแล้วมันอาจจะแบบว่าคือไม่มาก เขาก็อาจจะให้ผ่อนแค่ 3 งวดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็น 2 บวกอาจจะผ่อนสัก 4 งวดไม่เกินนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะโอเค วันนี้มาให้ช่องทางที่เป็นประโยชน์กับทุกคนเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์นะคะ ใครที่อยากซื้อประกันภัยรถยนต์ แต่ว่า เบี้ยปีนี้อยากเก็บเหลือเกิน สามารถซื้อช่องทางผ่อนตามที่ฝนแนะนำไปได้นะคะ ใครที่มาชมตอนนี้สามารถย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวค่อยตามชมย้อนหลังกันได้ วันนี้มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกคนเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์อีกเช่นเคยนะคะรวมถึงช่องทางการประหยัดเงิน ด้วยการผ่อนประกันภัยรถยนต์ของคุณนะคะ เพื่อให้เกิดความคุ้มครองในการขับรถของคุณและอุ่นใจเหมือนเดิมนะคะโอเคนะคะสำหรับใครที่ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือเขาเรียกว่าอะไรอยากปรึกษานะคะ สามารถทัก inbox หรือ Line ฝนก็ได้เนาะเดี๋ยว ความจริงฝนมีช่องทางไว้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ แล้วฝนเขาเรียกว่าเป็นคนสาธารณะนะเป็นคนสาธารณะเนื่องจากว่าใครอยากหาฝนเจอเนี่ยเปิด YouTube ก็เจอนะคะเบอร์โทรฝนเนี่ยหาเจอกันแบบง่ายๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ช่องทางไว้ข้างล่างโพสต์นี้ละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะ ใครต้องการสอบถามข้อมูลอะไร ทักทายอะไร คิดถึงกันยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะสำหรับคนที่มาชมย้อนหลัง เดี๋ยวตามอ่านทุกคอมเมนต์เช่นเคยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าในไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ